ลดราคา หมื่น อย่างคุ้ม เอ ไอ โคตรเก่ง กล้องซูมอย่าง Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า
เทพ
Ultra ห้า จี ตัวแรงสุดณเวลานี้ เจ็ด เหตุผลที่ควรเลือกซื้อ หนึ่ง หน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เค ขนาด หกจุดเก้า นิ้ว สอง กล้องระดับโปรเลนส์หลัก สองร้อย ล้านพิกเซล กล้อง tele ห้าสิบ
กล้อง
ล้านพิกเซลซูมได้ชัดทั้งภาพและเสียง
ซูม
มีฟีเจอร์ เอ ไอ ลบคนได้เนียนสุดๆ สาม ชิปเร็วแรง Snapdragon แปด Gen สาม Elite สี่ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ห้า Galaxy เอ ไอ และใช้งานร่วมกับ S Pen ได้ smooth มากๆ สนุกกับการวาดภาพจดบันทึก และยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ เปลี่ยนภาพร่างให้เป็นภาพสมจริงได้หก
หก
วัสดุพรีเมียม ตัวเครื่องทำมาจากไทเทเนียมน้ำหนักเบา สองร้อยสิบแปด กรัม เจ็ด อัปเดตซอฟต์แวร์ได้นานสุดถึง เจ็ด ปีเลยใครสนใจกดตามพิกัดในตะกร้าพร้อมโค้ดลดได้เลย
ใคร